ปรบมือทำไม
เพราะ
สวัสดีครับ พวกเรา SKYLIZE นะครับผม
เอ
วันนี้พวกเราก็ทั้ง 4 คนนะครับ จะมา React MV เพลงใหม่ของ RedVelvet
จะไปเจอคุณไอรีน
กับเพลง กับเพลงที่มีชื่อว่า Queendom ครับผมก็ผมจะบอกให้ทุกคนฟังก่อน
จะไปดูคุณไอรีน
เขาเขาอะไม่ได้ comeback มาประมาณ 1 ปีกว่าไป 8 เดือน
เฮ้ยคุณรู้ได้ไง
ตั้งแต่มกรา
มันคุณไอรีนไม่ได้กลับมาหาผมมา
ผม
หนึ่งหนึ่ง
ผมข้อมูลแน่น
นานแล้ว
ปีกว่าไปแปดเดือน
ข้อมูลแน่น
ใช่หนึ่งปีกว่าอีกแปดเดือนคือ
ก็คือตัดไปสองปี
อ่าประมาณนั้น
อ่าสองปีประมาณนั้นคือเขาหายไปนานมาก แล้วนี่คือเขาเพิ่งเขาเพิ่ง comeback
ครับ
เราจะมาดู MV เขากัน
เพลงชื่ออะไรนะ
Queendom
แปลว่าอะไร
เพราะว่า
Kingdom อาณาจักร
อาณาจักรของผู้หญิงเนี่ยเหรอ
อาณาจักรของผู้หญิงใช่ประมาณนั้นมาไปดู
ไม่รู้ว่าผมชอบโดน
MV ครับ
ดูคุณไอรีน
เด็ด เด็ดคือเบเบ
Red Velvet
ชื่อเป็นไปเลย
เออใช่ก็ภาษาเกาหลีอ่านยากมาก Red Velvet
เอาเน็ตช้าเลย
เอาเน็ต
เน็ตช้า เน็ตช้า เน็ตช้า
I feel mermaid
เฮ้ย มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วเฮ้ย
เฮ้ย Queendom by Red Velvet
AirPods Pro
ไอ้พอธรรมดา
เอา
เอาปอ
ขนลุกว่ะนี่มอไซค์
Joy เปิด Joy อ้าวอุ้ยเป็นแมวนะรู้เปล่าไอริไอริเป็นแมว
อ๋อ
นี่ไงเท้าแมวครับมันมีเท้าแมวด้วย
เท้าแมว
อุ้ย เห็นวิงป่ะ
โอ้คนนี้น่ารักคนนี้น่ารัก
คนนี้ Wendy ครับ
คนนี้ชื่อ Wendy ครับ
แปลว่าอะไรแปลว่าลมเหรอ
นั่นวินดี้
ที่อย่างเงี้ยพูดได้ป๊อปที่อย่างเงี้ยพูดได้
ผมฟังเพลงไม่รู้เรื่องเลย
ขอโทษขอผมขอโทษขอโทษแฟนคลับด้วยตลก
เอาไหม
อ่าปิดซับปิดซับปิดซับดูต่อนะ
อ่าโอเค
ครับครับ
หนึ่งสองสาม
อืมคุณ Joy กับมอไซค์เข้ากันจริง
รีไว้รีไว้รีไว้
Wonderland
รีไปเสียงมันเข้า
โอเค โอเค
โอ้โหนี่คือหางแมวใช่ไหม
ใช่
ตาเขาสองสี
สวยอ่ะดู Yeri ก่อน Yeri ดูเด็กเด็กมาก
อยากตาสองสีบ้างไม่รู้มันคนรู้อ่ะ
ปวดขี้
ตื่นเต้นเปล่า
ผมลุกแน่นอน
ชอบคุณ Seulgi
คนนี้ชื่ออะไร
ถามหน่อย Seulgi Seulgi อันนี้ในอุดมคติแล้วนะคิดว่าเหมือนต้าเหนิงตลอดเวลาเลย
เหรอ
เออชอบคิดว่าเหมือนต้าเหนิง
แล้วพี่พี่พี่พูดปุ๊บผมคิดว่าเหมือนแล้ว หน้าต้าหนึ่งลอยมาแล้วเนี่ย
เฮ้ยผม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 คิดมาโดยตลอดเลยครับคุณ
หน้าต้าหนึ่งลอยมาเนี่ย
คุณจะ
หน้าต้าหนึ่งลอยมาต่อเลย
อ่าไปไปต่อไปต่อ
เฮ้ยแต่ผมว่าผมว่า Wendy เหมือนนะ
เหมือนอะไรครับ
เหมือนเหมือน
เหมือนแฟนผมแน่
เอ้ยคุณเอาแฟนคุณคุณ Wendy เลยผมผมไอ
โดนนะโดนโดนโดน
ชอบใช่ไหมชอบใช่ไหมคุณชอบใครสุดนะ
รีนไอรีนอยู่ในใจ
ชอบ Wendy
อ๋อ
ชอบไอรีนไอรีนอยู่ในใจ
ที่แปลว่าลม
เฮ้ยแต่ว่า
ยังไม่จบ
ไม่จบ
เออช่างช่างมัน
เงอ
ดูท่อนท่าดูก่อนหนึ่งสองอุ้ยนี่ท่านี้ต้องแบบเป็นท่าแบบท่า TikTok แน่เลยนะ
เนี่ยแล้วมันจะมีความแบบความชอบความอะไร
ใช่
มีความอะไรความเล่นคำ
เขาร้องว่าอะไร
ตุปะตุปะปริบา
แล้วตุปะกบิดา
แปลว่าอะไร
ไม่รู้จัก
ไอ้ป๊อปต้องการอะไร
เฮ้ยนี่มันเดอะฟลามิงโก้นี่
ถึง
ฮะ
เดอะฟลามิงโก้
ไปไปไปนอน
นกเดอะฟลามิงโก้ไง
อ๋อ
นกสีชมพู
ไอ้ไอ้อันนี้มีความรู้
เอออันนี้นกสีชมพูนกเดอะฟลามิงโก้ไง อันนี้แว่นที่เอาไว้ดูเพชรผมหมองคนน่ารัก
ดูแล้วมันแบบ ใจมันแบบ
ใจใจฟู
พองโตอ่ะ
ใจฟองโต
อ๋ออันนี้มันเป็นซีน tea time
เฮ้ย center ด้วย คุณเขา center ด้วย
คนเรามันสวยได้ขนาดนี้เลยเหรอ
เพลงแบบเฮ้ย รอบนี้เป็นแบบเพลงแบบเล่นหูนะแบบว่า
ผมชอบฉากนี้มาก
SM สไตล์ SM ไงแบบว่า
อืมจอยก็น่ารักมากเลย
SM ชอบของเมซูแบบช่วงเนี้ย
จอยน่ารักมากเลย
เฮ้ย
แล้ววันนี้ก็จะมาเป็นฉาก
ใครโดนละ
ใครเป็นเมย์ร้อง
Wendy Wendy
ทุกคน
ยิ้มเลยยิ้มเลย
น้องเพราะทุกคน
ฟิวจิก็เออฟิวจิทำได้หมดเนาะ
เฮ้ยกระดิกปั๊บปั๊บปั๊บปะดีดาเอ้ยได้แล้ว ได้แล้ว
จำจำเออรอบนี้มันจำอยู่
เนี่ย ผ่านไปอีกสักพัก
เต็มหัว
รอบสุดท้ายแล้วรอบสุดท้ายแล้ว
ปั๊บปั๊บปะดีดา
สวย
วู้
สวยอ่ะทำไมคนเรามันสวยได้ขนาดนี้
ควีนดอม
เราลง สวยนะ
เต็ม
คือคือสังเกตไว้เลเวลเลเวลจะมีซีนอย่างนี้ตลอดนะที่แบบนั่งโต๊ะอาหารแล้วก็แบบ
เออ
เออเมื่อกี้ก็มีนะ
อืม
เมื่อกี้ก็มีนะถ้าเห็นนะ
แสดงว่าแสดงว่าโต๊ะอาหารต้องมีเค้กเพราะว่ามันเป็นแบบ
แล้วเสร็จแล้วเนี่ย
Easter egg เขาปะ
อ้าว
ครับผม
มีปะล่ะตะกี้มีปะล่ะ
ไม่เห็นนะ
ครับ ไม่ได้สังเกตไม่ได้สังเกต
เอา
ไม่เอาเอาจริง Red Velvet นี่คือเป็นชื่อวงมาจากอะไรชื่อเค้กใช่ไหม
ชื่อเค้ก
แล้วทำไมถึงต้องเป็นชื่อเค้กเพราะ
ใช่
ไม่รู้
ว่าพวกเขาชอบกินเค้กกัน
อัดจออยู่ปะ
อะไรอ่ะ
จริงปะ
ไม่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 อัดไปแล้วอัดไป
เมื่อกี้อ่านไปแล้วอ่านไปแล้ว
อ๋อ
แล้ว
อ่านไปแล้ว
ตกใจ
เมื่อกี้ไม่ไปกดปิดโถเอ้ย
โอเค
อ่าโอเค
ก็จบไปแล้วนะครับผมกับ reaction พวกเรานะครับผม SKYLIZE นะครับผมถ้าพูดอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะครับผม
ผมชอบเพลงนี้
แต่พวกเราชอบเลยนะครับผมเจอกันใหม่คลิป reaction ครั้งต่อไปนะครับผม บ๊ายบาย
ขอบคุณไอรีนด้วยนะไซโย.